ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ในนามของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมทำบุญใหญ่กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการประมูลเลขทะเบียนรถปิกอัพนะครับรถปิกอัพก็คือรถที่มีกระบะนะครับ รวมถึงรถที่เป็นแคปด้วยนะครับ ไม่ใช่รถ4ประตูนะครับ เป็นรถปิกอัพที่มีหรือรถปิกอัพที่มีแคปนะครับ เราก็นำหมายเลขสวยทั้งหมดขึ้นประมูลทั้งหมด301หมายเลขนะครับ รอบที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่มาร่วมทำบุญใหญ่กับขนส่งสุรินทร์จริง ๆนะครับ ในรถประเภทรถเก๋งนะครับ เราก็ได้ยอดมาประมาณ 25 ล้านเศษก็ถือว่าพี่น้องประชาชนได้ให้ความสนใจที่จะใช้เลขสวย ก็คราวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรถกระบะรถปิกอัพนะครับ301หมายเลขเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเลขคู่เลขหามเลขเรียง เลข4ตัวเหมือนนะครับนะฮะ ทั้งหมดก็นำขึ้นประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ w w w ทะเบียนรถ .com นะฮะหรือ Google Com นะครับ Google Com นะครับ สามารถเข้าไป ลงทะเบียนสมัครนะครับ และกำหนด password ตัวเองได้นะครับ การลงทะเบียนนะครับ ก็มีหลักประกันหมายเลขนะครับ ถ้าเป็นเลขกลุ่มที่1 4ตัวเหมือนก็อยู่ที่ 5,500 บาท กลุ่มที่2 3ตัวเหมือน 2ตัวเหมือน คู่8คู่9หลักประกันเลขก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะ กลุ่มที่3เลขหลักพันเลขเรียง เลขคู่ หลักประกันก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เงินทั้งหมดนั้นเข้าเป็นกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เอาไปใช้ในเรื่องของ การดูแลความปลอดภัยของประเทศทั่วประเทศนะฮะ การดูแลผู้ที่รับผลกระทบจากการใช้รถใช้ถนนก็คือผู้พิการที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนสามารถเข้าไปร้องขอนะครับ ที่จะขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรถเข็นอะไรกับอุปกรณ์ช่วยเหลือของผู้พิการนะครับ ก็ฝากเช่นเดียวกันขณะนี้กำลังเปิดรับสมัครคำขอนะครับ ท่านใดที่ได้รับผลกระทบต่างๆ ก็ไปสามารถไปยื่นขอ ความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากนะครับช่วยกันมาทำบุญใหญ่ประมูลหมายเลขทะเบียนรถปิกอัพ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายน 2558 นะจะมีเขาดาวสุดท้ายที่ขนส่งนะครับ ปิด ลงปิดรับจริงๆก็คือเวลาบ่าย 3:30 นนะฮะ เลขทั้งหมดนะครับจะขึ้นมาที่สุดที่5หมายเลขนะครับ แต่ละหมายเลขนั้นก็สามารถที่จะต่อได้อีก 20 วินะครับ ถ้ามีใครเสนอราคามา เวลาก็จะรันให้อีก 20 วินะฮะก็คือให้โอกาสทุกคนเข้ามา เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเสมอภาคนะครับ ขอเรียนเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาทำบุญใหญ่นะครับ มาช่วยเหลือสังคมได้นะทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ .com นะฮะหรือไม่สะดวกที่จะให้ ไปลงทะเบียนไม่สะดวกสามารถมาลงทะเบียนได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดได้ตลอดเวลานะครับโทรมาแล้วเอาเงินมาให้เรานะครับก็จะเปิด user ID ให้นะครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับโทรได้ที่ 044 514102 หรือ 094 260 6078 สาขารัตนบุรี 044 599 215 สาขาปราสาท 044 146 074 สาขาสังขะ 044 571298 หรือสายด่วน 1584 ได้ตลอดเวลา ขอบพระคุณมากครับ